โมเนอร์โมตังอเรื่องนี้อาพีข้างหน้าก็มาทุกคนเนอะ
พี่มาจากพันสีด้วย
อย่าอ้าปากสิ มาเด้อตัวเจ้าของนะ
ไอ้เช ไอ้เช
อะไร
เหลือไว้ให้กูข้างหลังหน่อยเนอะ
เรืออะไรกูยังไม่ได้กินเลย
ขอบคุณครับผม
โอ้
เขาฝากให้ไม่ต้องมาเขาฝากเขากลัวมึง
ปาดทำไมเขากลัวงี้หัวเอ้ย เขากลัวคนกิ่งไง
จีนแบบนี้ก็พอแต่กลัวอยู่
คือแหมกินเสร็จแล้วก็ยิ้มเป้ยเลย เนี่ยได้รูป
เขากรีดในความหล่อของเช
อ๋อคุณนึกว่าอะไรมันรุกเข้าไป
ไม่มีอะไรลูกหรอก อาเท้าก่อนครับคุณพ่อ
นี่คือ
ผมขอโทษ
นี่
เท้าก่อนครับเกรียงศักดิ์
อันนุบอย ทำไมมึงไม่ลอกไปเหรอ
เรื่องเหงือกแห้งแล้ว
อะไรมึงตกใจอะไรเมื่อกี้
ตกใจไปกี่รูปครับ
ได้รูปเดียว
ยิ้มจนเหงือกแห้งได้รูปเดียวเหรอ
รูปหน้าศพไง
มีภาพติดวิญญาณด้วยป่ะ ทำไมบอยทำไม
บอย
เดี๋ยวเฮ้ยโยนเลย โยนครับตลอดพยายวันขึ้น
เอาโอยสอยละพี่น้องฟังสอย นกแต่บินปกไปไทย ผู้ใดอยากเห็นของใหญ่ให้มาเบิ่งของตลกลิเกเด้ออันนี้ก็ว่าสอย
สอยไปถูกใจอีหลี
บอกว่าคุณเพื่อนจริง
ฮะเอ អូមានយាយចាស់មួយ រូបរាងគាត់ខ្មៅខ្មៅ មានយាយចាស់មួយ រូបរាងគាត់ខ្មៅខ្មៅ ក៏គួរចង់បានចៅ តាំងរករាមយាយ កូនប្រុសហើយយួរប្រពន្ធ កូនក្រមុំមកយួរប្តី កូនប្រុសយួរប្រពន្ធ កូនក្រមុំមកយួរប្តី ខ្លួនលែចាស់តកយាយ មិនចេះបានចៅគួរ កូនប្រសាឃ្លានអុយ ម៉ែក្មេកក៏រត់រួ កូនប្រសាឃ្លានអុយ ម៉ែក្មេកសួររត់រួ យอมจะបានចៅគួ តាំងរត់រួអុយកូនប្រសាជាតិกับរវត្ត เรื่องមកកូនតោវត្តសុំបបលោកតា កូនតោសុំបបលោកតា ក៏លើដៃប្រាថ្នាអុយខ្ញុំបានចៅគួមួយ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกนางเอกนะจ๊ะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็รางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้
นะครับผม จะตระหมดไหม
เขาอิจฉาหนู
โอ้ อิจฉาหนูนี่
สงสัยอยากรับประทานช้าง <laughs> ไปหาเจ้าเราซะดีกว่า
เท่งเท่งนะติ๊งตัง เท่งเท่ง เท่งเท่งนะติ๊งตัง เท่งเท่ง อันตร ระเดดะลุยเมีย
จบลงไปครับจากบทบาทการแสดงทางหน้าเวทีของดาวตลกทั้งสองดวงประจำทีมงานครับดาวตลกโชคเชงบรรจงศิลป์พร้อมกับดาวตลกน้องกลีบ บรรจงศิลป์ท่านผู้ชมที่เคารพ
เรื่องราวจะมีความเป็นมาอย่างไรท่านผู้ชมที่เคารพรัก ติดตามชมเนอ
พระคุณท่านที่เคารพรักในชาตินี้นำพาพระคุณท่านพบและสัมผัสแล้วกับบทบาทการแสดงของศิลปินเพลงก็ได้ดาวร้ายก็ดีพบและสัมผัสกับดาวร้ายตัวเล็กประจำทีมงานดาวร้ายน้องเกริกชัยบรรจงศิลป์มาแล้วจ้า พบแล้วสัมผัสแล้วกับดาวร้ายน้องเกริกชัยบรรจงศิลป์ ขอเสียงกรีดแน่
โล อะไร
โอ้ย
อามือนมในกรีด
กระโดด
คลาดทมินระปะคลาดทมินปลามระบอดร้อย
กิเอิบตูอา
อามือเนี่ยมันเนี่ยโน
อ๋ออาจจะอารุ
โอ้ย
เมียนขแม่มาพ่อ
มีสิ
มีผสมประปราย
ขอเสียงเขมรหน่อย โอ้ดาราอพยพหาสระ
เจ้าหน้าที่จับเขมรด้วย
ขอเสียงสวยหน่อย
โอ้มีแต่ลิ
ไม่ปิดร้านไปมุ้ยขอเสียงลาวหน่อย อะไรอะมือโยอินูจ้าอะไรแต่เองปูนปรำภาษาอะไรเองเลย
ก็แกเป็นคนได้หลายภาษา
เออ ได้หลายภาษา
คงใส่บานประเดยเจริญสโร
กินโมอะไร
อ๋อ
โอ้เจริญโตกันแน่อะไรเยอะ โอ้มาเยอะ
อันเกิดใช่เอ้ย
จังไหนคอย
นี่จะไหน
จังไหนเจ้า
อันเจ้าภาพอันให้เพิ่นหนึ่งไอ้เว้าเล่านำ
ให้มาเล่า
อีหลีแล้ว
โอ้บอกจังไหนล่ะเล่า
โอ้จังซี่แหละนอ
ก็จังสี่ตี โอ้ยมาขึ้นกับว่าว ว่าวยังว่าวนี่แหละว่าวว่าวว่าว
บ่แม่นดอก
ฮะ
เมื่อคืนมึงบ่ได้เว้า เมื่อคืนมึงต่อย
แค่อุบัติเหตุนิดหน่อย
เอาอย่างเงียบสิ
ขอเสียงคนที่ไม่ได้อพยพหน่อย เออหมู่บ้านนี้ดีว่ะ บ้านกูเตอพยพประเตระตบประเตระตบ นี่ไอ้วันก่อนที่ยายบอกว่ายายไม่ไป
ยายไปไม่ไปเหรอ
อ๋อนี่ตอนนี้มันเป็นหัวหมูอะไรโอ้ยไอ้โทษตามหอยตามปีกยาย
យាយហេឡាឡាពទាយាយយាយថាយាយមិនទូទេរបស់មីពុំច្រើន
อ๋อยายอยู่ศูนย์อพยพ ว่าวลาวไหนว่าวลาว
บ้านยายข่อยน่ะอยู่ศูนย์อพยพเด้
เออ
นั่นน่ะ อันโทษให้ยายกลับอันน่ะยายเอ้ย อันเมื่อใดยายสิกลับบ้าน อันยายกูก็บอกว่า อันกูบ่กลับดอกของฟรีหลาย
คือเป็นแนวนั่นเนาะ
แต่กูเบิ่งซ่องแล้วกูว่ายายกูสิได้ผัวใหม่แท้ๆว่ะ
ว่า คือว่าสั่น
เอ้าบ่กลับบ้านจักเทียเนาะ ไอตอนแรกนี่นอนไอ้นอนตามเต็นท์เนาะ สมมุตินี่ไปเปิดรีสอร์ทนอน
ว้าย
ลำบากกูไปตัดกางเกงในใหม่ให้ยายกูเลย
เอาเป็นหยังละสู
กางเกงในเก่ามันตัดหมดเนาะ อีตัดหมด
มันยางเนาะมัน
มันยางหมดอีเดียวตัด
เลี้ยวกันไหนมีตัด
เลียวพันซี่
อาทา ตั้งมือหนังขโมย ดาวรายวัยรุ่นผมหุ่นเล็กๆผมไม่ใช่พระเอก หน้าอ่อน หรือเขามีอัดโอดิโอด้วย ไอ้ยะ
เอ๊ะเอ๊ะ อันตรชัยโยเพลงเลย เอ๊ะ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 
เล่นกล้องก่อน ดาวรายวัยรุ่นผมหุ่นเล็กๆผมไม่ใช่พระเอกว่าหน้าอ่อน จะผิดหรือถูกข้อเอ่ยสุนทรว่าอย่าพึ่งตัดร้อนมาเล่นผิด ดาวร้ายออกมาอย่าพึ่งด่าว่าชั่วตัวโกงออกมาอย่าพึ่งด่าว่าชั่ว รับบทเป็นตัวกวนตีน อยู่ให้ถึงเช้านะครับอยู่ให้ถึงตี 3นะครับผม
รับฟังศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้จากการรักเลิกชัยบรรจงศิลป์นะจ๊ะ เชิญเชิญเชิญ
มอบเพลงนี้ให้พี่ทหารชายแดนนะครับผม ใส่เรียนโอบางโตชายแดนจะยาวแฟนแฟนเรียนกระหม่อมสไรงา เรียนจามตะปีชนะมันอยู่เวลาอ้อยกระหม่อมสไรงา